สวัสดีครับ พบกับ Insight AI Brief Set Thai นะครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนๆเลยที่เอ่อทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยกังวลกันมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คือเรื่องที่หุ้น KTC XPG แล้วก็ BEC เนี่ยจู่ๆก็ร่วงลงหนักมากพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ลงไปแตะฟลอร์เลยลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แล้วก็มี ที พี เอส ด้วยอีกตัวหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเนี่ย
ค่ะ คือเหตุการณ์นี้ก็ค่อนข้างสร้างความเอ่อประหลาดใจให้ตลาดพอสมควรเลยนะคะ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ มันมีจุดเชื่อมกันตรงผู้ถือหุ้นรายใหญ่นี่แหละค่ะ
อ๋อครับ
พอไปตรวจสอบข้อมูลดูเนี่ย ก็จะเจอชื่อคุณมงคลประกิจชัยวัฒนานะคะ ที่ถือหุ้นใหญ่ทั้งใน KTC XPG BEC แล้วก็ ที พี เอส ด้วย
ครับผม
แล้วก็ยังมีคุณชันธนาจิรัติธิพัฒน์อีกท่าน ที่ถือ KTC BEC ที พี เอส ด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ ครับครับ แสดงว่ามีผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ถือหุ้นกลุ่มนี้เหมือนเหมือนกันอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็มีข้อมูลเรื่องการใช้ margin ด้วยใช่ไหมครับ ที่ค่อนข้างสูงในหุ้นบางตัวกลุ่มนี้
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย
อย่าง KTC นี่เห็นว่ามีหุ้นถูกใช้ค้ำประกันอยู่ประมาณ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ค่ะ XPG ก็ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน BEC ก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตัวเลขพวกนี้ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ ไม่น้อยเลย แล้วตัวเลขพวกนี้มันก็เลยทำให้คนเริ่มคิดถึงเรื่องเอ่อ forced sell หรือว่าการบังคับขายขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ มีความเป็นไปได้สูงมาก ๆ เลยนะคะว่าต้นตอของเรื่องเนี้ยมันมาจากปัญหา margin call
Margin call
ค่ะ ในบัญชีกู้ยืมเพื่อซื้อหลักทรัพย์ หรือบัญชี margin เนี่ยแหละค่ะ คือพอราคาหุ้นที่เราเอาไปค้ำประกันไว้มันร่วงลงมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ทางโบรกเกอร์เขาก็จะเรียกหลักประกันเพิ่มหรือ margin call
ครับผม
ซึ่งถ้านักลงทุนเติมเงิน หรือหาหลักประกันมาเพิ่มไม่ทันตามกำหนดเวลา โบรกเกอร์เขาก็จำเป็นต้องบังคับขายหุ้นในพอร์ตออกมา หรือที่เรียกว่า forced sell อะค่ะ
อ๋อ คือขายณราคาตลาดตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ ขายทันทีเพื่อลดความเสี่ยงของเขาเอง
เข้าใจครับ แสดงว่าพอมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่คนเดียวกัน หรือกลุ่มเดียวกันที่อาจจะถือหุ้นคล้ายๆ กันในสัดส่วนที่เยอะ แล้วก็อาจจะใช้ margin กับหุ้นพวกนี้ด้วย พอตัวใดตัวหนึ่งราคาตกแรงๆจนเกิด margin call มันก็เลยอาจจะกระทบกับหุ้นตัวอื่นๆ ในพอร์ตไปด้วยพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเป็น domino effect ได้เลย
กลายเป็นแรงขายมหาศาล กดดันราคาหุ้นทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกัน ให้ร่วงลงมาพร้อม ๆ กันแบบที่เราเห็น
ใช่ค่ะ แล้วผลกระทบมันยิ่งดูรุนแรงขึ้นไปอีก เพราะว่าขนาดของการขายเนี่ย พอเป็นหุ้นมูลค่าระดับพันล้านบาท ถูกเทขายออกมาพร้อม ๆ กัน โดยเฉพาะช่วงที่ตลาดหลักทรัพย์ใช้เกณฑ์ ceiling and floor ชั่วคราวที่บวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอดี
อ๋อ ใช่ครับ ช่วงนั้นใช้ plus ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ มันก็เลยทำให้ราคามันดิ่งลงไปแตะฟลอร์ได้ค่อนข้างเร็วมาก แล้วมันก็อาจจะไปจุดชนวนต่อได้อีกนะคะ คือถ้าการขายล็อตใหญ่นั้นไปกดราคาให้ต่ำลงไปอีก จนทำให้บัญชี margin อื่นๆ อาจจะต้องโดน margin call ตามไปด้วย มันก็จะเป็นลูกโซ่ไปเรื่อย
อืม น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ถ้ามองในมุมปัจจัยพื้นฐานของบริษัทล่ะครับ อย่าง KTC ซึ่งเป็นตัวใหญ่สุดในกลุ่มนี้เลย ทางผู้บริหารเขาก็ออกมาให้ข่าวนะครับว่าพื้นฐานยังแข็งแกร่งดี
ค่ะ ก็เห็นข่าวอยู่เหมือนกันค่ะ
ผลประกอบการ ห้า ปีหลังก็ยังเติบโตดีอยู่ เอ็น พี แอล ก็ยังคุมได้ แล้วอย่าง XPG หรือ BEC สถานการณ์เขาคล้ายๆกันไหมครับ หรือว่ามีประเด็นอื่น
คือข้อมูลเชิงลึกของแต่ละบริษัทจริง ๆ อาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปนะคะ แต่การที่หุ้นหลาย ๆ ตัวที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่เชื่อมโยงกันแบบนี้ มันร่วงลงพร้อมกัน รุนแรงในวันเดียวกันเป๊ะ ๆ เนี่ย มันค่อนข้างชี้ชัดนะคะว่าปัจจัยหลัก ๆ ในวันนั้น น่าจะเป็นเรื่องเทคนิคหรือปัจจัยภายนอก ที่เกี่ยวกับตัวผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แล้วก็การใช้ margin มากกว่าจะเป็นปัญหาพื้นฐานของบริษัทใดบริษัทหนึ่งโดยตรงในวันนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าถึงแม้ราคาหุ้นมันจะลงมาเยอะมาก จนบางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันน่าสนใจหรือเปล่า ถ้าเทียบกับราคาเป้าหมายอย่าง KTC ที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ค่อนข้างสูง
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วมันก็ยังมีความเสี่ยงซ่อนอยู่
แน่นอนค่ะ ความเสี่ยงสำคัญเลยก็คือ ไอ้แรงขายจาก Forced Sell เนี่ย มันอาจจะยังไม่หมดก็ได้
อืม
คือตราบใดที่เรายังไม่เห็นความชัดเจนว่าปัญหานี้มันคลี่คลายไปแล้วหรือยัง เช่น มีการเติมหลักประกันเรียบร้อยแล้ว หรือการขายหุ้นมันจบครบถ้วนแล้วจริง ๆ ราคาหุ้นก็อาจจะยังผันผวน แล้วก็มีแรงกดดันจากการขายแบบนี้อยู่ได้อีกค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นการจะเข้าไปลงทุนในช่วงนี้จริง ๆ ก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงด้านนี้เป็นพิเศษเลย แล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์กันแบบใกล้ชิดมากๆค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากเลยนะครับ เกี่ยวกับความเสี่ยงของการใช้ leverage หรือการกู้ยืมมาลงทุน
ใช่ค่ะ
การที่มีผู้ถือหุ้นรายใหญ่คนเดียวกัน อยู่ในหลายบริษัท แล้วก็มีการใช้ margin ในระดับที่สูง มันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมให้กับตลาดโดยรวมได้มากอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
จริง ๆ ค่ะ เป็นบทเรียนสำคัญเลย
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วโครงสร้างตลาดหรือกฎเกณฑ์ที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันมีส่วนช่วยลด หรือว่าจริง ๆ แล้วอาจจะเพิ่มความเสี่ยงจากเหตุการณ์ลักษณะนี้ในอนาคตได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าจะต้องดูกันต่อไปค่ะ
ครับผม สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆ พี่ๆ นักลงทุนต้องการให้เราวิเคราะห์หุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ ก็บอกทางเรามาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Insight AI Brief Set Thai ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ